อาชีพค้าขายนะคะ ออกรถได้หรือเปล่า และที่สำคัญมีประวัติติดแบล็คลิสต์มาด้วย สามารถกู้ได้หรือเปล่า ต้องบอกเลยค่ะว่า ที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆกับพี่หน่อยเลย อยู่ไม่ไกล แต่ก่อนที่จะมาหาพี่หน่อยเนี่ย มีไปจัดไฟแนนซ์มาแล้วด้วย
ไปมาแล้วครับ
เห็นพี่ช้างบอกไปจัดไฟแนนซ์มาแล้ว
ครับผม
ไปมานานหรือยังพี่
ไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งแล้วตอนไปเขาว่ายังไงบ้าง
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ครับผม
แค่นั้นเลยเขาบอกว่าติด
ใช่ติด
ซื้อไม่ได้
ครับผม
ก็เลยไม่ได้ซื้อเลย
ไม่ได้ซื้อ
แต่เห็นบอกว่าเคสนี้ดูพี่หน่อยมานาน
ดูมานานแล้ว
ดูมานานแค่ไหนแล้วพี่
ก็ปีนได้ครับ
ปีหนึ่งได้ แต่สาเหตุที่นอกใจ เพราะว่าอะไรเอ่ย
คือเพื่อนแนะนำไป
มีเพื่อนแนะนำไปเพื่อนบอกไปออกที่นี่สิ
ครับผม
ออกที่นู่นสิ จัดได้จัดง่ายผ่านนะ
ครับ
พี่ก็เลยไปตามเพื่อน
ไป
สุดท้ายพอไปปุ๊บ จัดไม่ได้
จำไม่ได้
วันรุ่งขึ้นโทรมาเลย
ใช่ วันรุ่งขึ้นมาเลย
ใช่ไหมพี่
นั่งรถมาเลย
มาเลย มาแบบไม่นัดด้วย รู้สึกมาเลย
มาเลย นั่งขี่รถรับจ้างมาเลย
มาเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
สาเหตุเพราะว่าตอนไปไปจัดที่อื่นมา เคสนี้มีไปจัดที่อื่นมาแล้ว จัดไม่ผ่าน ไปเช็คมาเนี่ย ทั้งตัวพี่ช้างเองแล้วก็ตัวพี่ฝน
ครับ
เอาบัตรประชาชนให้เขาเขาบอกเลยจัดไม่ได้ทั้งคู่
ครับผม
ถูกไหมพี่ ที่หน่อยได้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 เรื่องราวมา
จริง ครับ
จัดไม่ผ่านทั้งคู่ พี่ก็เลยคิดว่าเออ ถ้าไม่ผ่านไม่เป็นไร เหลือพี่หน่อยเป็นที่พึ่งสุดท้าย
ใช่
เลยตัดสินใจกันเข้ามานั่นเอง ต้องบอกว่าหลายเคสมากค่ะ กว่าจะมาถึงพี่หน่อยเนี่ย ต้องไปลองผิดลองถูกไปโดนจัดจัดไม่ผ่านแล้วก็มาแก้งานกัน แทนที่จะใช้เงินดาวน้อยๆ มันก็ต้องมีการปรับดาวกันบ้างแหละ ถ้ามาหาพี่หน่อย อาจจะจบง่ายกว่านี้
ใช่ครับ
และที่สำคัญเดี๋ยวเรามาฟังอาชีพกัน เคสเนี้ยค่ะ ตัวพี่ช้างไปยื่นมาไม่ผ่าน
ครับ
ของแฟนเองก็บอกว่าติด แต่พอมาหาพี่หน่อยปุ๊บ
ติด
พี่หน่อยเอาแฟนซื้อ ถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ตัวพี่ฝนทำอาชีพอะไรเอ่ย
ขายกาแฟค่ะ
ขายกาแฟที่ไหนคะ
อยู่ที่จรัญสิบสามค่ะ
อยู่จรัญสิบสามใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ขายทุกวันไหมพี่
ทุกวันค่ะ
ขายทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ฝนเองก็กังวลว่า เอ้ย มีประวัติด้วย
ค่ะ
จะจัดผ่านหรือเปล่า
ใช่
กลัวจะจัดไม่ได้ แต่เพราะอะไรถึงมาแล้วแบบ เอ้ย ให้พี่หน่อยทำงานให้
ก็เห็นหลาย ๆ เคสแบบพี่จบได้ออกได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าพี่น่าจะแก้ปัญหาให้ได้ช่วยได้ใช่
น่าจะช่วยได้ใช่ไหมคะ แล้วต้องบอกว่าเคสเนี้ยค่ะ พี่ช้างกับพี่ฝนเนี่ย ไม่เคยตามงานเลย ทำไมไม่ตามเลยอ่ะพี่ว่าถึงไหนแล้วเคสเป็นยังไง
ก็สบายๆอะ <chuckles> ให้เวลา
ทำไมปล่อยให้เต็นท์ทำเต็มที่
ก็ใช่
ใช่
เพราะ คือก็ดูแล้วว่าเขาบอกให้สบาย ๆ ไม่ต้องคิดมาก เราก็เลยสบาย
ก็เลยรอ
ๆ
ไม่ว่า
รอ
รอ
จะยังไงก็รอให้เต็นท์เดินเรื่องให้
ใช่ ใช่
ครับ
ดีกว่าเร่งไปแล้วเดี๋ยวกลัวจะไม่ได้
ค่ะ
ใช่
พี่ช้างกับพี่ฝนก็เลยอ่ะไม่ตามเคสปล่อยเลยให้พี่หน่อยทำงานอย่างเต็มที่
ก็ไม่นานนะคะ
ไม่นานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
มีพี่ที่นาน <laughs> ต้องบอกว่าทุกเคสที่มาหาพี่หน่อยเนี่ย มันเป็นเคสปั้น ไม่ใช่เคสปกติ ถูกไหมพี่เป็นเคสที่ไม่จะจัดไม่ผ่านจากที่อื่นมาบ้างแหละ
ครับ
หรือโดนปัญหาอะไรมาบ้างแหละ พอมาถึงเราปุ๊บการแก้งานเนี่ยอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ลูกค้าทุกคนคือพอถึงมือพี่หน่อยปุ๊บไว้ใจเลย
ใช่
มั่นใจว่ายังไงก็แก้ให้ได้ เลยตัดสินใจให้พี่หน่อยทำงานให้
ไม่
ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าลูกค้าที่คุณดูคลิปแบบนี้อยู่อาชีพแม่ค้า ขายของสามารถออกรถได้หรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าไม่มีอะไรยากค่ะ ลองโทรมาปรึกษาดูก่อน พี่ฝนเองกับพี่ช้างก็คิดว่าจะซื้อไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
พอไปจัดมาแล้ว
ใช่
ใช่
มันไม่น่าจะได้แต่สุดท้ายมาหาพี่หน่อย
ครับ
พี่ช้างกับพี่ฝนพูดหมดเลย
ครับ
ถูกไหมติดอะไรมีปัญหาอะไรพี่ช้างแจ้งหมดเลย
ครับ หาอะไร
ค่ะ
แจ้งหมด
ไม่มีปิดบัง
ไม่
ค่ะ
ทำไมไม่ปิดบังแล้วอ่ะพี่
ครับ
<chuckles>
<chuckles> ก็ไม่รู้
เพราะว่าเราอยากเคลียร์ให้มันขาดถูก
ใช่
ใช่
ไหมพี่ เพราะไม่อย่างนั้นปิดบังมาแจ้งไม่ตรงมาเต็นท์ก็แก้ไม่ได้
ใช่
พี่ฝนติดอะไรพี่ช้างมีปัญหาตรงไหน แจ้งหมดทุกอย่าง
ค่ะ
สุดท้ายเต็นท์ก็เคลียร์ให้จัดไฟแนนซ์ได้ และที่สำคัญต้องบอกที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเพิ่งขับรถเป็น
ครับผม
ถูกไหมคะเพิ่งไปเรียนขับรถมาเลย
ใช่ค่ะ
จริง ๆเรื่องผ่านต้องนานแล้วแต่รถไม่มารับฝากรถไว้ก่อน ถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ใครที่ดูคลิปแบบนี้อยู่นะคะ แล้วคุณคิดว่าเฮ้ยปัญหามันไม่น่าจะจัดได้ ไม่น่าจะแก้ได้ คุณลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อน ทุกเคสค่ะ ถ้าทำได้เราบอกเลยว่าได้ ถ้าทำไม่ได้เราก็แจ้งตรงๆ เคสนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ช้างกับพี่ฝนที่
ครับ
ตัดสินใจไม่ผ่านที่อื่นปุ๊บ
มานี่เลย
ดิ่งตรงมาหาพี่หน่อยเลย
ครับ ที่สุดท้าย
แล้วก็ได้รถจริงๆ
ได้ครับ
ค่ะ
ถูกไหมคะเดี๋ยวก่อนจากกันไปฝากนิดเดียว
ครับ
ให้พี่ช้างก็ได้
ครับ
มาซื้อรถที่เต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์เป็นยังไงบ้างพี่
บริการดีครับ สบาย ๆ อะ ว่าผ่านอะ ทุกเคสนะ
อ่าฮะ ทุกเคสนะ
ครับ
<laughs> สบายๆค่ะ มาถึงมือพี่หน่อยแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจ ลูกค้ามีรถได้ใช้ก่อนปีใหม่ด้วย ใครที่กำลังเลงหาอยากจะใช้รถนะคะ ลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนอย่างที่พี่ช้างพูด สบายๆเราช่วยเหลือกันเหมือนพี่เหมือนน้องตรงไหนช่วยได้เราช่วยตรงไหนลดให้ได้เราลดให้ติดปัญหาตรงไหนลองมาคุยกันสำหรับวันนี้นะคะ ตัวพี่หน่อยและตัวพี่ช้างแล้วก็พี่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ต่อครับ สวัสดีครับ
พี่ฝนพี่ช้างขอบคุณนะคัะ
คร บ